จีนมีหลากหลายสารพัดวิธีในการอำพรางเรือดำน้ำ ซึ่งหนึ่งในนั้นสื่อ South China Morning Post รายงานว่า กองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนได้ยกระดับให้เรือดำน้ำที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์ มีขีดความสามารถในการล่องหนได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งการออกแบบยุทธวิธีใหม่ๆนี้ ก็เพื่อให้การสะกดรอยตามเป็นไปได้ยากยิ่งขึ้น กองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนได้ปรับแต่งเรือดำน้ำ Type ศูนย์เก้าสี่ Generation ใหม่ ซึ่งสามารถยิงวิถีได้ไกลถึงแผ่นดินใหญ่ของสหรัฐ โดยจีนไม่เพียงแต่มีการปรับปรุงและยกระดับยุทธศาสตร์ของเรือดำน้ำให้สามารถขับเคลื่อนได้ด้วยพลังงานนิวเคลียร์จากเดิมที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานดีเซล และยังมีการลดเสียงรบกวนเพื่อให้ยากต่อการติดตาม รวมทั้งการใช้กลวิธีหลอกล่อเพื่อไม่ให้สามารถตรวจจับ ไอ ดี ประจำตัวเรือดำน้ำได้อีกด้วย รายงานดังกล่าวซึ่งร่วมเขียนโดยอีริก เจเนวิลเล่ ผู้เขียนสารานุกรมเรือดำน้ำของฝรั่งเศส โดยริชาร์ด ดับเบิลยู สตริน อดีตช่างเทคนิคของโซล่าเรือดำน้ำของกองทัพเรือสหรัฐ ได้กล่าวว่าจีนได้กำหนดเลขค่าตัวเรือของเรือดำน้ำ Type ศูนย์เก้าสี่ รุ่นใหม่แล้ว และยังมีวิธีอำพรางตัว เพื่อให้ยากต่อการตรวจจับ และที่สำคัญการอำพรางตัวนี้ทำให้ไม่สามารถทราบได้ว่าแท้จริงแล้วกองทัพเรือของจีนมีเรือดำน้ำรุ่นต่างๆกี่ลำ โดยกองทัพเรือของจีนได้พัฒนาเรือดำน้ำสองประเภท ได้แก่ Type ศูนย์เก้าสอง และ Type ศูนย์เก้าสี่ Type ศูนย์เก้าสี่ นี้ได้มีการอัปเกรด เจ แอล สาม ที่สามารถจะยิงได้จากเรือดำน้ำ และมีวิถีไกลกว่า หนึ่งหมื่น กิโลเมตร หรือ หกพันสองร้อย ไมล์ นั่นหมายความว่ามีวิถีที่ไกลถึงแผ่นดินใหญ่ของสหรัฐ ทั้งนี้แล้ว Type ศูนย์เก้าสี่ เอ และ Type ศูนย์เก้าสี่ บี เป็นรุ่นอัปเกรดของ Type ศูนย์เก้าสี่ ที่ได้รับการปรับปรุงออกแบบตัวถังใหม่ มีการปรับเปลี่ยนระบบโซน่า มีการลดเสียงรบกวน มีการปรับเปลี่ยนรูปร่างของใบเรือ และยังมีการเอาหน้าต่างออกเพื่อลดรูที่ขอบหัวของเรือ ทางด้านของโจเฉินหมิง ซึ่งเป็นนักวิจัยจากสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการทหารในกรุงปักกิ่งกล่าวว่า กองทัพจีนมีการอัปเกรดเรือดำน้ำอยู่ตลอดเวลา แม้จะอยู่ในประเภทเดียวกันก็ตาม ซึ่งการสร้างเรือดำน้ำแต่ละลำอาจต้องใช้เวลานานถึง แปด ปี แต่ว่าจีนมีพัฒนาการที่ก้าวกระโดดอย่างมาก กองทัพจีนไม่เคยเปิดเผยจำนวนเรือดำน้ำที่แท้จริง แต่เมื่องานเฉลิมฉลองวาระครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีของกองทัพเรือจีนเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ได้มีการเปิดตัวเรือฉางโจว สิบแปด ซึ่งมีหมายเลขข้างตัวเรือคือ สี่สองหนึ่ง หากมีการนับเลขตามข้างตัวเรือของเรือดำน้ำจีนแล้ว ซึ่งมีตั้งแต่ตัวเลข สี่ศูนย์หนึ่ง ไปจนถึงตัวเลข สี่สองหนึ่ง ซึ่งนั่นอาจหมายความว่าจีนมีเรือดำน้ำที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์มากถึง ยี่สิบเอ็ด ลำก็เป็นได้ นอกจากนี้ยังมีผู้สังเกตการณ์ที่เห็นเรือที่มีตัวเลข สี่ศูนย์เก้า ออกมาลาดตระเวนไปแล้ว แต่ก็ยังเห็นมีการออกมาลาดตระเวนซ้ำ ซึ่งทำให้คาดการณ์ว่าดำน้ำที่มีหมายเลขข้างตัวเรือ สี่ศูนย์เก้า อาจจะมีมากถึง สี่ ลำ ดังนั้นแล้วการเปิดเผยจำนวนตัวเลขของเรือดำน้ำที่แท้จริงให้มีจำนวนน้อยที่สุด ถือเป็นการอำพรางได้ดีที่สุดอีกวิธีหนึ่ง ทางด้านคนวงในของกองทัพจีนได้กล่าวว่า เคยมีไทป์ ศูนย์เก้าสอง มากถึง สี่ ลำ แต่ว่าใช้หมายเลขข้างตัวเรือเป็น สี่ศูนย์หก ถือเป็นการอำพรางตัวจากฝ่ายตรงข้ามได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้แล้วเรือดำน้ำที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์ของจีน ส่วนหนึ่งจอดอยู่ที่ฐานทัพเรือแห่งหนึ่ง ในเมืองซันย่า ซึ่งอยู่ถัดจากรีสอร์ทย่าหลงเบ เนชั่นรีสอร์ท ที่มีชื่อเสียงของมณฑลไหหนาน ซึ่งเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวนมาก มาท่องและกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตอีกด้วย